สวัสดีครับอยู่กับ อาร์ท แชลนอล เช่นเคยครับวันนี้เฮามาเบิ่งการทำปากโหลดครับ ฉบับของอาจารย์โมดครับM-Audio ทองนอกบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อันนี้อยู่กับพี่กุ้งครับ กำลังที่จะทำปากโหลดครับเพิ่นจะมีแบบครับ แบบคืออยู่ด้านในโอ้ตอนนี้ผมอยู่หลังพัดลมครับ เหม็นคักอิหลิ เรซินเหม็น นะครับ อันนี้กำลังที่จะแปะเรซินครับ
เรียบร้อยแล้ว
เอาน้ำยาเรซินแปะเรียบร้อยพอแปะแล้วบัดนี้ก็เอา ตาข่ายบ่ครับเขาเอิ้นอีหยังเกาะ
ยายแก้ว
เอาใยแก้วใส่ครับใยแก้วนี่ก็ประมาณ2ชั้นครับ2ชั้นแล้วก็แปะแปะแปะ แปะตัวนี้จะเป็นโค้งเป็นแบบครับ ซึ่งการทำโค้งทำแบบเนี่ยก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับเฮ็ดยากพอสมควรครับตอนนี้มีแบบอยู่1 2 3มีแบบอยู่3ครับแล้วก็ ค่อยๆหล่อขึ้นครับนะอันนั้นก็จะเป็นน้ำยาหล่อครับ น้ำยาเรซิน จงไว้อยู่ประมาณ3ชั่วโมงครับ3ชั่วโมงเราค่อยเอาออกจากแบบครับก็สิแข็งพอดี
แกะ
นี่
ค่อยๆสิแกะออกจากแบบ
ค่อยๆแกะ ประมาณ3ชั่วโมงป่ะครับ นี่อันนี้แข็งแล้วครับนี่ อันนี้3ชั่วโมงก็จะแข็งปกเลยครับนี่ แล้วก็จะ อันนั้น แกะแล้วป่ะครับ นี่อันนี้ก็ แข็งนะครับนี่ แล้วก็เสียไปยิงใส่แบบอีกเทื่อนึงครับ จะเอาไปยิงใส่แบบกลายเป็น โครงปากโหลดครับแต่ว่าอันนี้เป็นไฟเบอร์ครับนี่ ไฟเบอร์เรซินนะครับนี่เหม็นครับตรงนี้เหม็นแห้ง นะครับผู้ใดเมาแน่จักหน่อยนี่ก็พูดแล้วยืนบ่อยู่พูดละ
เรียบร้อย
อันนี้น้ำยาเรซินครับถังหนึ่งก็ หลายบาทหลายตังค์ครับ
เดี๋ยวนะน้ำยาล้าง
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ทำเสร็จแล้วครับนี่ อันนี้ปากโหลดที่เฮ็ดเสร็จแล้วครับโอ้หลายครับ3ชั่วโมงแกะออกจากแบบครับนี่ ประมาณนี้เลย อันนี้ปากโหลด12นิ้วนะครับยังไม่ตัดแต่ง โอ้ข้างในเรียบแห้งครับ แต่ว่าก็ต้องเอาไปขึ้นโค้งแล้วไปขึ้นเจียคือเก่า นะครับอันนี้การทำปากโหลดครับฉบับปากโหลดของอาจารย์ โมดครับ M-Audio ทองนอกครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโครง แบบคล้ายๆแบบนี้เลยครับโครงแบบแต่ว่าอันนี้มันเก่าแล้วอันนี้ครับเอาทีมครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้โครง เขาก็สิเอาโครงนะครับแล้วก็เอา น้ำยาครับ มาแปะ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 ด้านข้างนี่ นะครับน้ำยาแปะด้านข้างเรียบร้อยแล้วก็เอา พวกที่เป็นใยแก้วเรซินครับ มาทับข้างนอก 3 ชั่วโมงแกะออกครับ ก็จะได้ที่เป็นปากโหลดแบบนี้นะครับนี่ เด็ดแบบนี้ครับ อันนี้ก็ พร้อมที่จะ นำลงโครงครับ เอาไปใส่โครงอีกเทีนึง ซึ่งโครงเนี่ยก็จะอยู่ฉบับว่า เราจะไปใส่ตู้แบบไหนครับ ก็จะมีแบบโครงครับนี่แบบโครงจะเป็นแบบนี้ครับ เอามาลงแบบโครงนะครับ เมื่อลงแบบโครงได้เรียบร้อยแล้วทุกตู้ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นโครงเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 ปาก 2 ปาก 3 ปาก 4 ปาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะปากของเรืออีโป่งครับ อันนี้จะปรับ2คูณ1ครับนี่ แต่ละอันก็จะเป็นแบบครับแบบของฉบับ ของใครของเขาครับ ได้ตัวนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาใส่แบบตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงโครงไม้ด้านข้าง นะครับ อันนี้ก็จะ ทำโครงเสร็จแล้ว ทำโครงเสร็จนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นใส่ในตู้อีกเทียหนึ่ง นะครับ การเฮ็ดปากโหลดเนี่ยบ่แม่นว่าง่ายๆครับพี่น้องนะครับ ตีตู้ปากโหลดนี่ มีหลายขั้นตอนเยอะพอสมควรครับ จุดตรงนี้ครับนี่เป็นจุด รออีกเทียหนึ่งนะครับ กินเรซินยัง อันนี้ยังพอในแห้งปานใดครับเห็นป่ะครับ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ครับ ต้องรอเรซินแห้งสักครู่หนึ่ง ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงเสร็จแล้ว ก็ค่อยๆแกะออกครับ แต่ตอนนี้น้ำยาเรซินแห้งครับพี่น้อง นะครับกลิ่นแรงมากครับเวลาเฮ็ดนี่ต้อง สวมแมสนะครับ ปิดจมูกปิด ปากให้เรียบร้อยนะครับบ่ซั้น จะ เข้าสู่ทางเดินหายใจนะครับผู้ใดแพ้นี่โอ้ เป็นลักษณะที่ หากกินเขาบ่ได้ผลละครับ นะครับอันนี้คือขั้นตอนการ หล่อเรซินนะครับ ปากหล่อหรือปากโหลดนะครับ อันนี้ยังบ่จบขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นการหล่อขึ้นซื่อๆ การจบขั้นตอนการทำปากโหลดนี่อีกหลายขั้นตอนพอสมควรครับ เหลือที่จะเอาไปใส่โครงใหม่อีกเทียหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอาไปใส่โครงตู้แต่ละล็อตแต่ละตู้นะครับ ที่เป็นโครงแบบนู้นครับ เอาละครับ อันนี้ก็จบการรีวิวนะครับ ถ่ายปากโหลดการทำปากโหลดให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับ ฝากไว้นำเลยครับสวัสดีครับ